สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New Eat Food นะคะ วันนี้ก็จะมาชวนทำคุกกี้เนยสดค่ะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เราจะให้ดูนะคะ สูตรนี้นะคะ เนื้อก็จะกรอบร่วนแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นไปเตรียมส่วนผสมในการทำกันได้เลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีดังนี้ค่ะ จากนั้นเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เราเตรียมเนยสดจืดนะคะ เจ็ดช้อนโต๊ะครึ่งหรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม กรัม พักให้เขานิ่มเล็กน้อยค่ะ จากนั้นค่ะเราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ สี่ช้อนโต๊ะหรือ หกสิบ กรัมค่ะ และก็จะตามด้วยเกลือค่ะ เกลือเราใช้ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ตะกร้อไฟฟ้านะคะ ตีเนยให้เขานิ่มและก็น้ำตาลเกลือผสมให้เขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะเราก็จะใช้เวลาตีประมาณ สองถึงสาม นาทีให้เขานิ่มประมาณนี้ค่ะ เนื้อที่ได้ก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้ใช้ไม้พายปาดดูได้เลยค่ะ เนื้อเขาเริ่มเนียนขึ้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นค่อยใส่ไข่แดงลงไปค่ะ เป็นไข่แดงของไข่ไก่เบอร์สองค่ะ ใครไม่มีเบอร์สองจะเป็นเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สามแทนได้เลยค่ะ คนผสมให้ส่วนผสมเขาพอเข้ากันเล็กน้อยนะคะ เราค่อยใส่วิปปิ้งครีมลงไปค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะหรือ สิบแปด กรัมค่ะ ถ้าใครสำหรับใครไม่มีวิปปิ้งครีมนะคะ ก็อาจจะใช้เป็นนมสดแทนได้ค่ะ จากนั้นตีส่วนผสมให้เขาเข้ากันค่ะ หลังจากส่วนผสมเข้ากันแล้วเราค่อยใส่แป้งเค้กลงไปค่ะ แปดช้อนโต๊ะหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ สองช้อนโต๊ะหรือ ยี่สิบ กรัมค่ะ และเราก็จะใช้ไม้พายนะคะ คนส่วนผสมให้เขาเข้ากันก่อนค่ะ ถ้าเราใช้เครื่องตีแป้งเขาจะฟุ้งกระจายค่ะ คนให้ส่วนผสมพอเขาเข้ากัน ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราค่อยใส่กลิ่นวานิลาลงไปเล็กน้อยค่ะ เราจะใส่ประมาณครึ่งฝาค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ตะกร้อไฟฟ้าตีส่วนผสมให้เขาเข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ พอส่วนผสมเขาเข้ากันแล้ว เราก็จะได้เนื้อประมาณนี้ค่ะ เนื้อเขาก็จะมีความเหนียวและก็เนียนประมาณนี้นะคะ นี่ปาดให้ดูก็จะได้เนื้อแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการเตรียมหัวบีบได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ หัวบีบที่เราใช้ในการบีบคุกกี้ค่ะ เราก็จะใช้เป็นเบอร์ หนึ่ง เอ็ม ค่ะ ใครจะใช้เป็นเบอร์อื่นรูปทรงอื่นก็ได้ตามชอบได้เลยค่ะ นี่นะคะ หัวบีบที่เราใช้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ถุงบีบนะคะ และนำไปบีบได้เลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็ใส่ถุงบีบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะบีบให้ดูค่ะ เราจะบีบแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้รูปทรงแบบนี้ค่ะ เราก็จะค่อยๆบีบไปทีละดอกแบบนี้นะคะ จนครบหมดเลยค่ะ อันนี้บีบง่ายๆค่ะ ไม่ ไม่ได้บีบยุ่งยากนะคะ ก็บีบม้วนลงไปแบบนี้ค่ะ หลังจากบีบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ เราอบไฟบนล่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ใช้เวลาในการอบคือ ยี่สิบ นาทีค่ะ รอจนครบเวลาและนำออกจากเตาเราก็ได้เนื้อคุกกี้แบบนี้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ คุกกี้เนยสดของเราค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ